สวัสดีครับวันนี้ขับรถเข้าตัวเมืองสุพรรณบุรีครับเส้นนี้ก็คือบางปะหัน บางปะหันสุพรรณ ก่อนจะเข้าตัวเมืองสุพรรณบุรีครับเลยสี่แยกไผ่ขวางเข้ามานะขับไปนิดหนึ่งก็จะเป็นสี่แยกที่จะเลี้ยวขวาไปโลตัสสุพรรณนะครับนี่เจอตลาดครับไม่รู้ชื่อตลาดอะไร เดี๋ยวเข้าทางนี้เลยนี่ตลาดตลาดโอ้โหตลาดเย็นครับวันนี้วันอะไรอ่ะวันนี้วันเสาร์ตอนเย็นนี่ผลไม้เยอะเลยขายปลาด้วยตลาดเย็นวันเสาร์เดี๋ยวถามดูว่าตลาดอะไรถามแม่ค้าเจอตลาดตรงไหนก็ถ่ายอัปเดตมาฝากเพื่อนๆนะหนูเก็บแล้วเหรอโอ้ยายขายอืมเราจะช่วยก็ไม่รู้ว่าเราไม่มีครัวไม่เดินเที่ยวตลาดยายนี่ขายถุงเท้าโอ้เพลงฟังที่เพลงนี้ cover หรือว่าเพลงแผ่นตายเลยไปมีเพลงไม่รู้จะว่าไงเราก็กลัวโดนลิขสิทธิ์อะลิขสิทธิ์เพลงปักปักปักกระดม
ไม่มาบอกไม่ได้นะไม่มาไปยืนไม่มาไม่รู้ให้
กินไหมกระดมกินไหม
ไปไปโรงพยาบาล
เด็กๆน่ารักทีนี้ตลาดนี้ก็เรียกว่าตลาดอะไรอ่ะพี่ฮะ
ไผ่ขวาง
ไผ่ขวางอ๋อใกล้สี่แยกไผ่ขวางขอบคุณมากครับตลาดไผ่ขวางครับลูกตอลูกตอลูกตอบ้านเราแต่ว่าไม่รู้คนใกล้คนแต่บ้านเราไหมต่อสตอเม็ดใหญ่ๆตลาดครับตลาดแต่ว่านั่นแหละเพลงเรียบร้อยเลยเพลง โอ้กุ้ง อืม
เป็นนอนมีจ้า
สุดยอดเลย เสียดายเลยเรา ออกจากบ้านมาหนึ่งวันอีกห้าวันถึงเข้าบ้านเอากลับกุ้งกลับบ้านไม่ได้
ทำไมล่ะคะ
ก็นอนตามโรงแรม
อ๋อ
นะ เราเดินตลาดบ้านไม่มีอ่ะเนี่ยกุ้ง
ก็ อย่างเงี้ยเราก็ ยำแล้วเราก็ไปใส่จานทานตรงในโรงแรมที่ไหนก็ได้
ผมผมผมไม่กินกุ้งดิบ
ที่เราไปเที่ยว
จะเอาก็ซื้อเอา ที่ทอดแล้วนะ อย่าดันพี่ก็บอกอย่าดันอย่าดันอย่าแย่งกันครับอย่าแย่งกัน เสียดายเลยเพลงเต็มอัตราศึกเลย อยากกินอันนี้มีตังค์ไหม ฮะ กล่องอะไรอ่ะ กล่องอะไรอ่ะ อยากกินอ่ะ เอาละกล่อง
เอาเป็นสองหน้าหรือหน้าเดียวคะ
นี่อะไรเนี่ย
มะพร้าวอ่อนค่ะอันนี้ อันนี้สองหน้าหน้ากระฉีกกับมะพร้าว
เอาเนี่ยกล่องเนี้ย
สังขยากับหน้ามะพร้าว
ก็เรา
ขอบคุณค่ะ
เราต้องโอนแอปเราเอาธนาไอ้โทรศัพท์ใช้งานอยู่เลยโอนไม่ได้ เดี๋ยวเดี๋ยวถ้าซื้ออะไรเดี๋ยวก็ปิดคลิปเลย เดี๋ยวโอนแอป โอ้ปลา เขาเรียกปลาอะไรรู้ไหม ปลานิ่น ปลานิ่นตัวใหญ่ๆ นี่ตลาด ตลาดสี่แยกไผ่ขวาง แต่ห่างมาสักกี่บ้านสักสองโลได้มั้งจากไผ่ขวางแสดงว่าตรงนี้เขาเรียกตำบลไผ่ขวาง ไป มีเพลงไม่รู้จะว่าไง เราก็กลัวโดนลิขสิทธิ์อ่ะ ลิขสิทธิ์เพลง โอ้โหเราช่องน่ากินอ่ะ สิบบาทอ่ะ รอด อันนี้เขาเรียกว่ารอดรอดช่อง บ้านเราตัวรอลิงอ่ะ
ไม่รู้ที่ลูกเขาเกี้ยนตรงเนตรไปแล้ว
เอาหนูก็เขียนตรงเดชไป <laughs> เพราะบ้านเราตัวรอลิงคนตายรอลิงนี่คนปากกลางรอเรือ อันนี้รอด
อันนี้รถ
ของเรารอดรอด รอลิงอันนี้รอเรือ นี่หลักฐาน มีตังค์สิบบาทไหมเดี๋ยวกิน มีน้ำแข็งเดี๋ยวซื้อน้ำแข็งในในห้างเดี๋ยวก็ สิบบาทเอาเอาสิบบาท เราอยากกินดูว่ารอดช่องเป็นยังไง บ้านเราตัวนี้รอลิงนะครับคนใต้รอลิงคนปัตตาลุงรอลิง แต่นี้รอเรือ หลักต้านหลักต้านหลักต้านนี่แม่กาคนนี้เกี้ยนเอง <laughs> โอเค นี่ เอาป่ะ ไม่เอาเหรอ ไม่เอาไม่เอาเอาก็เอาเดี๋ยวกลับมา เดี๋ยวก็เดินมาผมจ่ายไม่ได้เพราะตังค์อยู่ในโทรศัพท์
ไม่เย็น ไม่ไม่เย็นเลย
ตลาดไผ่ขวาง ดูแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscriber ให้ด้วยนะครับนี่ตลาดไผ่ขวางของกินเยอะแยะเลย โอ้โห เห็นหมูทอดชิ้นขาหมูทอดแล้วถึงคุณชายคุณชายหมูทอดอ่า เอาแล้วเว้ย หกสิบบาททุกแพ็คเลยเว้ย เอาแล้วเว้ย
ได้นะคะ
จะลองดูถ้าคนละเม็ดไหมอะ อ่ะ เม็ดเดียวเนี่ยหย่อนคอนะ เอาคนละแพ็ค เอาคนละแพ็คนี่ยังไปแย่อีกเหรอ เอาไหม เอากั้นใจกลัวอ้วนเนาะไม่ว่ากัน โอเคโอเคกลัวอ้วนครับ ตลาดครับตลาดไปตลาดไผ่ขวาง นี่สิบห้าบาทมันแก้ว มันแก้วสิบห้าบาท จะเอาอะไรนี่อันนี้ก็ได้ เอาอะไรชี้นี่จะได้จบคลิปไหมบอกแค่คำเดียว โอ้โหของยาย ซาลาเปา น่าสงสาร ตั้งไว้ก่อนนะหยิบถ้าจะเอาหยิบจะวางให้ก่อนเดี๋ยวขอจบคลิปก่อน โอเคนี่ฮะเออตลาดไผ่ขวางครับกดติดตามให้ด้วยนะครับนี่ฮะบรรยากาศเมื่อกี้มันมีเสียงเพลง เมื่อกี้เดินไปตรงนู้นไม่มีเสียงเพลงผมต้องตัดคลิปนะครับไม่รู้ว่าจะเป็นลิขสิทธิ์หรือเปล่า โอเคครับกดติดตามให้ด้วยนะครับกดไลค์กดแชร์ นะโอเคครับทีนี้ซื้อได้แล้วครับเพราะว่าแอปมันอยู่ในโทรศัพท์เครื่องนี้กดติดตามครับไปก่อนครับสวัสดีครับตลาดไผ่ขวางวันเสาร์ตอนเย็นครับ